โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Sexy Game นะครับ ด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทจะไปได้ สุดที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้จะใช้การดูเขาไพ่สากลเป็นหลักนะครับ ใช้การดูสากลเป็นหลัก เพราะฉะนั้น ห้องที่น่าสนใจนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาห้อง ซี ศูนย์ สอง นะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป มา อืมห้องนี้มันเป็นเขาไพ่ตัวติดนะครับ เขาไพ่สากลนะ อืม ตัด ตัดน้ำเงิน อ้าว ตัดน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ถ้าตัดน้ำเงินอย่างนี้นะ ขอดูก่อนแล้วกัน เออ ผม ผมคิดขึ้นได้ว่าเวลาผมเข้ามาเล่นเนี่ย แม่งชอบเปลี่ยนเขานะ ไม่รู้เป็นหาอะไรนะครับ เออ ประสาทจะแดก <laughs> ขอดูก่อนนะ ขอดู ไม้นี้ ขอดูก่อน มาดูก่อนนะครับว่า ขอดูประมาณสองไม้แล้วกัน เออ ว่ามันแบบตามเขาหรือเปล่า ถ้าตามเขาเนี่ย น่าจะขึ้น น่าจะขึ้นมาแบบน้ำเงินสาม สองสามลูก เปิดเก้ามา โอ้โห ไม่ อื้อหือ ไปแดงว่ะ เปลี่ยนเขาเลย โอ้โห เปลี่ยนเลย โอ้ ยากว่ะ ยากเลยนะอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราดูจากทรงเนี้ย น่าจะ ลูกนี้น่าจะมาน้ำเงิน แต่ว่าขอดูอีกลูกแล้วกัน ไม่ชัวร์นะ เออ ขอดูเพื่อความแบบความชัวร์หน่อยแล้วกันนะ ขอชัวร์หน่อยแล้วกัน ขอไปสองลูกนะครับ ดูสองลูก มา อีกไม้นะครับ วันนี้ทุนหนึ่งพันไม่ได้มาทุนน้อยนะ ทุนไม่ได้เอาทุนน้อยมาเล่นนะ เปิดมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห เจ็ด ฝั่งนู้นห้า แล้วเปิดมาเป็นบอร์ด เรียบร้อยครับ ขึ้นแดง โอ้โหเฮีย เขาอย่างนี้ อ่ะ มา ผมว่าได้เวลาต้องไปแล้วนะครับ ถ้าขึ้นสองลูกอย่างนี้นะครับ ความน่าจะเป็น น่าจะเป็น อ่า น้ำเงินนะครับ เพราะนั้นไม้นี้ขอใส่ที่น้ำเงินนะ ไป มาดูกันพร้อมๆกันนะครับ ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับ ตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับ มา ถ้าดูจากเขาไพ่ตรงนี้นะ ตารางสากลนะครับ มาดูกันเปิดมาดอกนี้ไม่มีอะไร ควักมาลูกนี้ไม่มี เฮ้ย อย่าพึ่ง โอเค โอ้โห สบายใจเปิดมา โอเคครับ ไม่ถึงนะ โอเค ยังสวยอยู่ รับเต็มนะ ไม้แรก สวยๆนะครับ ไม้แรกสวยๆนะ โอเค มาดูต่อนะครับ ตรงนี้ขอตามเขาไพ่สากลนะครับ ไม้นี้จากที่ดูนะครับ น่าจะเป็นลูกคู่นะฮะ ถ้าดู ถ้าดูจากเขาไพ่สากลนะ เพราะว่าแดงขึ้นมาสองลูกนะครับ อืมหรือว่าดูหรือว่าดูดีวะแป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อนแล้วกันนะไม้นี้ขอดูไม้หนึ่งนะครับขอดูหนึ่งไม้ เพื่อเปลี่ยนเออเพื่อมันเปลี่ยนนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งสังเกตช่วงช่วงต้นๆมันมาเป็นสองตัดแต่เปิดห้ามาอุ้ยโอ้โหปอกเก้าแดงว่ะ ถ้าใบแดงใบแดงอย่างนี้ผมน่าจะไปทางเวปิงปองหน่อยๆนะขอไปทางเวปิงปองแต่ผมคิดว่าลูกนี้น่าจะปิงปองไม่ยาวนะครับเพราะนั้นไม้นี้ขอให้ไปที่น้ำเงินแล้วกันป่ะ มา จัดไป สองพัน นะครับน้ำเงิน ใครอยากอ่านเขาไปเป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะเอออยากรู้อะไร ทักเข้ามาถามได้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามากันก็ได้นะเปิดมาดอกนี้มาสองแต้มครับแล้วอุ้ยอุ้ยน่ากลัวว่ะอย่างนี้ทรงไม่ดีโอ้ยโอเค ยังดีอยู่ มาดิครับโอเครับเต็มนะดอกนี้โอ้ยไปกันต่อเลยดีกว่าครับ ทักขึ้นมาอย่างนี้อ่านอย่างเร็วๆเลยนะอ่านอย่างเร็วๆเลยลูกนี้ตามปิงปองนะครับขอตามปิงปองไปก่อนขอ <coughs> ขอให้ไป ที่แดงนะครับน่าให้ไปที่แดงขอใส่ไปเลยกันไป มาใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะมา ตรงนี้ตามปิงปองเขาไพ่สากลนะครับนะ น้ำเงินแดงน้ำเงินมาสามลูกนะครับตรงนี้หน้าให้แดงนะครับเป็นปิงปองเปิดมาดอกนี้มีอะไร โอ้โห โดนป๊อกเก้าอ่ะ โอ้โหโดน โอเคไม่เป็นไร ถ้าขึ้นสองลูกนี้ก็ขอไปตามเขาเดิมนะครับเขาเดิมหน้าตัดนะครับลูกเบสิกเป็นสองตัดนะครับเพราะนั้นไม้นี้ขอให้ไปที่แดงนะครับไป สองพัน มา ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะเออพูดย้ำบ่อยนะผม <laughs> มาดูกันครับ เออมาห้าแล้วฝั่งนู้นหกโอเคครับป๊อกแปด รับเต็มนะฮะดอกนี้โอ้ยสวยๆเลยครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปกันต่อนะครับไปกันต่อ มา ไม้นี้ ไม้นี้นะครับอยากตามเขาเดิมนะครับคือเขาสากลนะครับขอให้ไปที่น้ำเงินแล้วกันไป ไปให้น้ำเงินนะครับเพราะว่า ถ้าดูจากที่มันมาล่าสุดเนี่ยคือมันเป็นสองตัดนะครับสองตัดไม่ใช่ลูกคู่นะครับไม่ใช่ปิงปองคู่เราก็เลยขอให้ไปที่น้ำเงินนะครับ ตามสากลเลยนะตามเขาไพ่สากลมาดูกันดีกว่าครับเปิดมาดอกนี้เอ้ย โอ้ย โอ้ยหกมาโอเคดอกนี้โอเคครับรับเต็มนะดอกนี้สวยๆเลยนะฮะ โอ้โอเค สวยๆโล่งใจนะครับเพราะฉะนั้นไม้หน้านะครับไปกันต่อนะครับไปกันต่อ ไม้นี้นะครับจากที่ดูเหมือนจะเป็นปิงปองนะฮะแต่ว่าปิงปองก็ มันมันปิงปองไม่เยอะนะ เพราะฉะนั้นไม้นี้นะครับขอให้ไปที่แดงนะครับไป ตามเขาไพ่นะให้ตามเขาไพ่เลยครับเขาไพ่สากลนะครับตรงนี้ ใส่แดงมาใส่นัวใส่นัวนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับเปิดมาดอกนี้อุ้ย โอ้ยโอเคเจ็ดแต้มฝั่งนู้นบอดแล้วเปิดมาอีกทีเรียบร้อยครับโอเครับเต็มนะดอกนี้โอ้โห เน้นๆเลยนะครับ โอ้ยโอเคเพราะฉะนั้นไปกันต่อนะครับถ้าไปกันต่อขอตามปิงปองต่ออีกหน่อยแล้วกันนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ตัดแล้วแหละขอให้ น้ำเงินแล้วกันนะครับไม้นี้ใส่ไปเลยแล้วกันไป สองพันนะครับ มาตามปิงปองขอตามปิงปองต่อหน่อยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ตัดนะ แต่ว่าขอตามไปก่อนนะครับตอนนี้ขอตามไปก่อน มันตัดแล้วค่อยไปทบได้ก็เลยขอใส่ไปที่ สองพัน นะ มา ดูกันครับเปิดมาดอกนี้หกแต้มครับแล้วโอ้ยโอเคหกแต้มสูงๆแล้วเปิดดอกนี้เรียบร้อยครับรับเต็มนะดอกนี้ยังตามปิงปองอยู่อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นมานี้ขอตามอีกหนึ่งลูกนะครับขอตามอีกหนึ่งลูก ขอให้ไปที่แดงนะครับตามปิงปองเขาไปสากลใส่ไปเลยแล้วกันไป มา ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับมา ดูกันดีกว่านะ ตึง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 ๆเลยนะก็ตึงอยู่นะ พอมันเล่นห้องนี้มันก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเปิดห้ามาแล้วดอกนี้โอ้ห้าห้าครับวัดกันหมัดต่อหมัดเปิดมาโอ้โหอย่างนี้กูน่าจะโดนว่ะเก้ามาแล้วเรียบร้อยกูโดน โอ้โห ไม่เป็นไร โอ้ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่าเสียดายนิดหน่อย มาไปกันต่อดีกว่านะครับเพราะนั้นมานี้ขอให้ไปที่แดงแล้วกันนะไป ตัดเขาไพ่สองตัดนะครับเขาไพ่สากล นะเออ มาดูกัน ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับมา ดูกันไปพร้อมๆกันนะฮะตรงนี้มา เปิดมาดอกแรก ยังยังไม่มีอะไรมากโอเคยัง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 ไม่มีอะไรโอเคเปิดมาดอกนี้ไม่มีโอ้โห โอ้ เสมอ โอ้ยเสมอแล้วมัน น่ากลัวว่ะตรงนี้นะแต่ผม ใจใจเลยว่ะใจใจเลยนะตอนนี้ผมขอใจใจเลยนะผมขอให้ไปที่แดงนะครับไม้นี้นะเพราะว่าดูจากเขาไพ่นะครับถ้าเอาตามเขาไพ่คือหน้าไปแดงนะครับแต่มีเสมอไม่เป็นไรไปแดงเลยแล้วกัน มา มีเสมอมีโอกาสเปลี่ยนเขานะครับอย่างที่บอกเคยบอกหลายๆคลิปนะฮะแต่ว่าตรงนี้ ขอตามเขาไพ่เดิมนะครับโอกาสเป็นเขาไพ่เดิมก็มีเหมือนกันนะครับมา ดูกันดีกว่าเปิดมาดอกนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยมาโอ้ยโอเคสวยๆแล้วเปิดดอกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับรับเต็มนะโอ้โห โอเค สวยๆเลย โอ้ แม่ วันนี้นะครับขอเอายอดไว้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับเอาเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับครั้งนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ บายครับ